จะเขินทำไมแม่ แม่หลบหลังทำไมล่ะ แม่มาสู้หน้าประชาชนหน่อยแม่ อะไรนะ สาวสวนแตง แม่ด้านหลังมาขอเพลงยอดนักร้องสาวเมืองพิจิตรทะลองร้องไห้แม่เป็นกรรมการประกวดร้องเพลงไหมครับทำไมขอเพลงยากขนาดนี้ เมื่อกี้สาวสวนแตง อ๋อแก๊งสาวสุพรรณเนี่ย ไอ้หนุ่มชุมพร500เดี๋ยว list เพลงเหลือตัดทิ้งเลยนะครับเดี๋ยวลองสดหน้างาน สาวสวนแตง สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทย์จันกันทางทั่วกรุง เพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่งภาพจะมาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ แม่ขอเพลงยอดรักนักร้องสาว